สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับ ในวันนี้ผมก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านเข้ามาผ่อนคลายความเครียด กับพระที่ได้บูชาเก็บรักษาไว้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับ สำหรับพระที่นำมาในวันนี้นะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของกล่องก็จะพิมพ์รายละเอียดไว้นะครับ รุ่นเทวา-ปาฏิหาริย์วัดห้วยมงคล ก็จะเป็นรายละเอียดที่ด้านหน้าของกล่องนะครับ ที่ด้านหลังของกล่องก็จะมีรายละเอียดแจ้งไว้ที่สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ลำดับที่สาม หลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพ เนื้อว่านเสน่ห์จันทร์ขาวเราก็มีราคาบูชาแจ้งไว้ที่สติกเกอร์ด้านหลังนะครับ ก็จะนำพาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปดูไปชมองค์พระภายในกล่องนะครับ เปิดฝากล่องขึ้นมาก็จะมองเห็นองค์พระอยู่บนพื้นกล่องกำมะหยี่สีชมพูนะครับ ความคมชัดลักษณะละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ สังเกตที่ด้านหน้าของพิมพ์พระก็จะเป็นรูปหลวงพ่อทวดนั่งขัดสมาธิอยู่บนฐานบัวนะครับ ที่ด้านข้างขององค์พระก็จะเป็นรูปของเทพนั่งคุกเข่าพนมมือแล้วก็ที่บริเวณด้านบนครับสังเกตที่บริเวณหัวไหล่ขวาก็จะเป็นยันตัวอุนะครับ แล้วก็ที่บริเวณเหนือหัวไหล่ซ้ายก็จะเป็นลายเซ็นของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์นะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระก็จะมีชื่อของวัดครับวัดห้วยมงคลนะฮะ ความคมชัดละเอียดมิติของขอบเกลียวเชือกนะครับ ลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระนะครับ ขยายภาพขึ้นมาก็จะมองเห็นมิติความหนาของพิมพ์พระชัดเจนนะครับ สังเกตก็จะมองเห็นเศียรขององค์พระ หน้าผากโหนกนูนก็จะมองเห็นร่องลึกร่องเส้นที่หน้าผากชัดเจนนะครับ โหนกคิ้วสูงหนาก็จะมองเห็นลักษณะความคมชัดของเปลือกตาบนแล้วก็ขอบตาตรงตาด้านล่าง มองเข้าไปด้านในก็จะมองเห็นลูกตาทั้งสองข้างนะครับ จมูกเป็นสันสูง โหนกแก้มสูงก็จะมองเห็นลักษณะของริมฝีปากบนแล้วก็ความหนาของริมฝีปากล่างครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายคางนะครับ แล้วก็ลักษณะมิติของใบหูด้านข้างซ้ายขององค์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาของใบหูด้านข้างขวาขององค์พระนะครับ ที่บริเวณไหล่ทั้งสองข้าง ลักษณะของไหล่ยกสูงครับ ก็จะมองเห็นลักษณะของหัวไหล่ขวาหนานูแล้วก็มิติความหนาของต้นแขนขวานะครับ ข้อศอกข้อพับที่บริเวณข้อศอกขวา ที่บริเวณไหล่ซ้ายก็จะมองเห็นลักษณะของสังกติพาดจากไหล่ซ้ายลงมาถึงบริเวณท้องเหนือฝ่ามือก็จะมองเห็นลักษณะของผ้าคาดเอวแล้วก็รัดประคตนะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณหน้าอกขวานะครับ ลักษณะของริ้วจีวรที่บริเวณไหล่ซ้ายแขนซ้ายข้อศอกซ้าย ก็จะมองเห็นลักษณะมิติของท่อนแขนซ้ายแล้วก็มิติของท่อนแขนขวานะครับ ฝ่ามือขวาทับฝ่ามือซ้ายก็จะมองเห็นร่องนิ้วชัดเจนนะครับ ความคมชัดของนิ้วโป้งแล้วก็ร่องนิ้วชี้นะครับ ลักษณะมิติความหนาของปลายสังกติใต้ฝ่ามือนะครับ ลักษณะของฝ่าเท้าขวาหงายขึ้นก็จะมองเห็นมิติความหนาของปลายเท้าขวานะครับ ลักษณะของเข่าซ้ายหนานุ่มนแล้วก็ลักษณะมิติของเข่าขวาหนานุ่มนก็จะมองเห็นริ้วจีวรที่บริเวณเข่าขวา ลักษณะของ นิ้วเท้าที่ปลายเท้าซ้ายใต้เข่าขวานะครับ ความคมชัดรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ ลักษณะของ ฐานบัวนะฮะ ก็จะมองเห็นลักษณะของกลีบบัวที่ซ้อนกันขึ้นมา แล้วก็ลักษณะของลายเส้นที่กลีบบัวแต่ละกลีบนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ สังเกตลักษณะของมวลสารเนื้อว่านแล้วก็ลักษณะของผงแร่ต่างๆที่องค์พระนะครับ สีของมวลสารแล้วก็ผงแร่ ตัดกับสีของเนื้อว่านสีขององค์พระที่มีสีขาวดูแล้วก็เพลินนะครับ ดูไปแต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระชัดเจนแตกต่างกันไปนะครับ ความคมชัดลักษณะรายละเอียดมิติของพิมพ์พระ แต่ละคนแต่ละท่านก็จะมีจุดสังเกตแตกต่างกันไปนะครับ มิติความหนาของพิมพ์พระนะครับ แต่ละมุมแต่ละด้านก็จะมองเห็นรายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ คมชัดแล้วก็สวยงามมากนะครับ ที่ใต้ฐานขององค์พระก็จะมีชื่อของวัดนะครับ วัดห้วยมงคลนะสังเกตมิติความคมชัดของ ตัวอักษรแล้วก็ความคมชัดของขอบเกลียวเชือกนะครับ ลักษณะของ ขอบเกลียวเชือกคมแล้วก็มีมิติมีความลึกนะครับ ลักษณะความคมชัดของ เทพที่นั่งคุกเข่าพนมมือนะครับ แล้วก็ ลักษณะความคมชัดของอักขระตัวยันที่เรียงไปตามความโค้งของพิมพ์พระนะครับ ความคมชัดของยันโตอุนะฮะ มวลสารนี่จัดจานเต็มองค์พระไปหมดนะฮะ ความคมชัดของ ลายเซ็นของท่านพระอาจารย์ไพโรจน์นะฮะ ลักษณะของเทพที่นั่งคุกเข่าพนมมือ ความคมชัดรายละเอียดมิติของ พิมพ์ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ พิมพ์ด้านหน้าขององค์พระนะครับ สังเกตนะมิติความลึกของพิมพ์พระ ชัดเจนแล้วก็ สวยงามมากนะฮะ มวลสารเนื้อวานในจัดจานเต็มองค์พระไปหมด ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดที่ด้านหน้าของพิมพ์พระนะครับ สวยงามมากครับ ที่ด้านหลังขององค์พระก็จะเป็นรูปของ องค์ท่านท้าวจตุคามรามเทพนะครับ ที่ด้านข้างขององค์ท่านก็จะมียันนะครับ ความคมชัดลักษณะขององค์ท่านขยายภาพขึ้นมา ก็จะมองเห็นความคมชัดของ พิมพ์ชัดเจนนะฮะ สังเกตลักษณะของถุงเงินก็จะมี อักขระตัวยันนะฮะ ความคมชัดของพิมพ์ ความคมชัดของ ฝ่ามือขวาก็จะมองเห็นลักษณะของข้อนิ้วมือนะครับ แล้วก็ ลักษณะมิติความหนาของตัวยันนะครับ ขอบเกลียวเชือกมีมิติมีความคมชัดมีความลึกของพิมพ์ชัดเจนนะฮะ ลักษณะของตัวยันที่ อยู่ด้านข้างขององค์ท่านท้าวนะครับ มวลสารเนื้อว่านแล้วก็ผงแร่นี่จัดจ้านเต็มไปหมดนะฮะ ดูแล้วก็เพลินดูแล้วก็ สบายใจนะครับเวลาที่ผ่านมาก็เร็วนะครับแป๊บๆเร็วมาก เพราะว่ามีสมาธิอยู่กับพิมพ์พระแล้วก็รายละเอียดของ พิมพ์พระนะครับ ลักษณะมิติความหนาของ พิมพ์พระนะครับ ประกายจากผงแร่ต่างๆแล้วก็ลักษณะของ มวลสารเนื้อว่านนะครับ ก็จะเป็นลักษณะรายละเอียดของพิมพ์พระ ด้านหลังมิติความหนาของ พิมพ์พระแล้วก็รายละเอียดของพิมพ์พระด้านหน้านะครับ ในวันนี้ก็ได้นำพาทุกท่านครับมาดูมาชม พระหลวงพ่อทวดจตุคามรามเทพเนื้อว่านเสน่ห์จันทร์ขาวขอบเกลียวเชือกนะครับ สำหรับพิมพ์นี้ก็มีจำนวนในการจัดสร้างอยู่ที่ สามหมื่น องค์นะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วชอบมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าเกิดคลิปนี้ท่านผู้ชมดูแล้วมีเนื้อหาสาระส่วนใดผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมมาณที่นี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมมาติดตามมาผ่อนคลายความเครียดไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอลาท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านไปก่อน ก็เอาไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับผมครับสวัสดีครับ